สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันสั้นๆครับ ในงานเปิดตัว iPhone 12 รุ่นใหม่ล่าสุดของปีนี้ Apple ได้เผยโฉมที่ชาร์จ MagSafe แบบคู่ ที่รองรับการชาร์จ iPhone และ Apple Watch พร้อมกันได้ครับ และยังสามารถพับเก็บที่ชาร์จได้ด้วย แต่ก็ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลอะไรอีกครับ ตามมาด้วยเว็บไซต์ดังๆในต่างประเทศหลายเว็บไซต์ ก็ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปลองใช้กัน ล่าสุด Apple เปิดให้ซื้อที่ชาร์จ MagSafe แบบคู่ใหม่ล่าสุดนี้แล้วครับ โดยมีสนนราคากระเป๋าฉีกเลยครับ ที่ 4,990 บาท ครึ่งหมื่นเลยครับ โดยตัวอุปกรณ์ไม่เพียงรองรับการชาร์จ iPhone 12 ทุกรุ่น แต่ยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายตั้งแต่ iPhone 8 ถึง iPhone 11 Pro Max รวมถึงสมาร์ทโฟน Android ทุกรุ่น ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายในมาตรฐานชี่ด้วยครับ ที่ชาร์จรุ่นนี้จะมาพร้อมกับสาย USB-C เป็น Lightning ความยาว 1 เมตรมาด้วยนะครับ แต่ไม่มีอะแดปเตอร์มานะครับ ต้องซื้อแยกต่างหาก โดย Apple บอกว่าต้องใช้อะแดปเตอร์แปลงไฟ USB-C ขนาด 20 วัตต์ ซึ่งขายแยกต่างหากสำหรับการชาร์จแบบไร้สายที่รวดเร็วกว่าเดิม สูงสุด 11 วัตต์ครับ หรือใช้อะแดปเตอร์แปลงไฟ USB-C ขนาด 27 วัตต์หรือสูงกว่า ซึ่งขายแยกต่างหากเช่นกันสำหรับการชาร์จแบบไร้สายที่รวดเร็วกว่าเดิมสูงสุดถึง 14 วัตต์ครับ งานนี้จ่าย 4,990 บาท แต่มีแค่ที่ชาร์จกับสาย USB-C นะครับ ไม่มีอะแดปเตอร์มาด้วย ต้องซื้อแยกต่างหากครับ เพื่อนๆที่สนใจไปดูรายละเอียดไปสั่งกันได้นะครับสำหรับผมรอบนี้ขอเป็นผู้ชมไปก่อนครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกันบ้างกับที่ชาร์จ MagSafe รุ่นนี้ คอมเมนต์มาคุยมาบอกเล่ากันได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ